ลำดับต่อนนี้ไป ก็มาปรารภกันถึงเรื่องกสิณต่อไป เพราะว่าการเจริญสมาบัติ8ต้องมีกสิณเป็นพื้นฐาน แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กสิณหลายๆอย่าง ใช้กสิณอย่างเดียวพอตามที่กล่าวมาแล้ว และกสิณกองใดก็ตามมีสภาพเหมือนกันหมด มันแตกต่างกันอยู่ที่ลักษณะของกสิณเท่านั้น แต่ถ้าว่าอาการของกสิณทั้งหมดมีสภาพเหมือนกัน ท่านจะเลือกฝึกได้ตามอัธยาศัย มาถึงตอนนี้ปรากฏว่าลงทางผงแล้ว คำว่าลงทางผงก็หมายความว่าคราวก่อนเหมือนกับเราเดินทางมาจากในทุ่ง หรือพื้นที่นาที่เต็มไปพื้นขรุขระ ระยะที่สองมามันก็เดินทางลูกรัง ตอนนี้เริ่มเข้าถนนลาดยาง ตอนนี้เข้าถนนลาดยางนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะมันมีความสำคัญอยู่สี่ระดับ เมื่อภาพกสิณมีภาพเป็นประกายพรึก แพรวพราวมองเป็นระยับ จับแสงใจไม่ใช่จับแสงตา แล้วก็ต้องขอเตือนอีกนิดหนึ่ง ว่าการเจริญกสิณในการทรงภาพกสิณ ขอท่านทั้งหลายจงทำให้ได้ทั้งหลับตาและลืมตา ให้มีความคล่องเสมอกัน อย่าถือว่าหลับตาแล้วก็ชำนาญลืมตาใช้ไม่ได้ ถ้าว่าลืมตาชำนาญหลับตาใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ถูก เมื่อความคล่องในกสิณจริงๆให้คล่องทั้งสองอย่างถึงแม้กรรมฐานทุกอย่างก็เหมือนกัน หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้นึกขึ้นมาเมื่อไรปรากฏภาพทันทีแต่ใช้ผลงานในทันที นี่เป็นระยะต้น ต่อไปนี้ก็มาคุยกัน ถึงว่ากสิณนี้อย่าพึง เจริญเข้ามาสู่ระดับ เข้าระดับถึงปฐมฌาน กสิณที่เข้าถึงปฐมฌานนี่มีความแจ่มใสมาก มีอารมณ์ทรงตัว เรื่องภาพกสิณก็ภาพกสิณเรื่องอารมณ์ก็อารมณ์ คำว่าฌานสมาบัตินี่เป็นเรื่องของอารมณ์ทรงตัว เมื่อภาพกสิณแจ่มใสจงจำภาพกสิณให้ดี ว่าภาพกสิณที่สร้างอารมณ์จิตดีระดับไหนภาพกสิณมันเป็นยังไง นี่มีความจำเป็น สำหรับเมื่อภาพกสิณเป็นประกายพรึก มีอารมณ์เข้าถึงปฐมฌาน ตอนนี้อารมณ์จิตของท่าน จะมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งคือจิตมันเริ่มแยกจากประสาท ขอบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลย ว่าจิตเมื่อก้าวเข้าไปถึงปฐมฌานแล้วจิตมันเริ่มแยกจากประสาทออกไป หมายความว่าเดิมทีเดียวที่เรามีความทรงจิตอยู่ตามปกติจิตนี่ไม่เกาะประสาท ประสาทจะมีความสัมผัสอะไรอยู่ก็ตามจิตมันจะเข้าไปรับรู้อยู่ตลอดเวลา เช่นที่เวลาเราต้องการความสงบสงัด แต่ว่าเจ้าจิตตัวนี้มันได้ยินเสียงภายนอกมันจะเอาจิตเข้าไปเกาะ เกิดความรำคาญในเสียง นี่แสดงว่าจิตมันเกาะประสาทเต็ม 100% ตอนนี้มาถึงเวลาที่จิตเข้าถึงปฐมฌาน จิตก็เริ่มแยกจากประสาท มันแยกกันออกมาไม่มากนัก อย่าลืมว่าระยะก่อนเราฟังเสียงรำคาญเสียง แล้วก็มีอารมณ์ฟุ้ง มีอารมณ์ไม่ทรงตัว มันฟุ้งอยู่ตลอดเวลา บางทีทั้งที่ฟุ้งนี่เราก็ไม่รู้ว่าฟุ้ง เพราะว่ามันคิดเพลินไปจนนานจนกระทั่งเป็นปกติเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาไป มาตอนนี้อารมณ์ฟุ้งเริ่มลดตัวลง มันฟุ้งเหมือนกันแต่ฟุ้งภายนอกขณะที่เราไม่ควบคุมมัน เวลาที่เราควบคุมมันมันจะไม่มีอาการฟุ้ง นี่แสดงว่าจิตเริ่มมีอำนาจขึ้น ไม่หวั่นไหวตามระบบของประสาท ท่านพูดอย่างภาษาไทยๆว่าจิตเริ่มแยกออกจากประสาทหรือว่าจิตเริ่มแยกออกจากกายเล็กน้อย ไม่มากนักแต่เพียงแยกออกเพียงว่าไม่ยอมรับเรื่องการฟุ้งซ่านของอารมณ์ และก็ไม่ยอมรับเสียงที่จะสอดแทรกเข้ามาทั้งโสตประสาท ตอนนี้ภาพกสิณจะมีความงามมากสวยสดงดงาม แพรวพราวถ้าเราจะบังคับให้ภาพกสิณเต็มพื้นอากาศทั้งหมด กสิณก็จะเป็นตามนั้น อย่าบังคับให้เล็กมันก็เล็กตามนั้น ให้อยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังเป็นไปได้คล่องทั้งหลับตาและลืมตา แล้วก็เริ่มหูไม่รำคาญในเสียง ขณะที่เราเล่นภาพกสิณของเราอยู่นั้นหูไม่รำคาญในเสียงเลย เสียงเอะอะโวยวายจอกแจกจอแจที่ไหนก็ช่างไม่สนใจ เราเดินไปในระหว่างที่ชุมนุมชนมีเสียงดังจากคนมีเสียงดังจากวิทยุมีเสียงดังจากขยายเสียง เสียงกลบไปหมดฟังอะไรไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรเป็นสาระประโยชน์ แต่เราเองก็สามารถจะบังคับภาพกสิณให้ทรงตัวได้ตามอัธยาศัย มีความว่องไวคล่องแคล่วได้ตามเดิมเหมือนกับอยู่ในที่สงัด ในการบังคับภาพกสิณอยู่ในกลุ่มคนเราจะต้องไม่หลับตา เพราะเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ในลักษณะไหนก็ตาม เราไม่หลับตาแต่บังคับให้ภาพกสิณปรากฏขึ้นมาได้ตามใจชอบ เหมือนกับว่าเรามีเด็กเล็กๆที่ว่านอนสอนง่าย ตอนนี้จงจำไว้ จำให้ดีแล้วก็ทำให้ได้ที่พูดมานี่พูดหมายความว่าเป็นพวกอาธิกรรมิกะบุคคล ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่เคยได้ฌานสมาบัติอย่างนี้มาในชาติก่อน แต่สำหรับท่านที่เคยได้ฌานสมาบัติประเภทนี้มาในชาติก่อนมันมาในชาติก่อน ก็จับเข้าเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถจะส่งได้แล้ว แต่ที่แนะนำนี่มันแนะนำหมายถึงว่าคนเริ่มต้น หรือว่าคนที่เริ่มต้นนี่ก็เหมือนกันถ้ามีจิตเข้มข้นจริงๆไม่มีความอะไรในชีวิต คิดว่าชีวิตร่างกายไม่มีความหมายความดีที่เราต้องการนี่มีความสำคัญกว่า ก็ใช้เวลาไม่มากเหมือนกัน ที่ท่านทำกันจริงๆไม่เห็นมีใครบอกว่าถึงเดือน ระดับนี้ท่านทำกันได้ไม่ถึงเดือนที่ท่านทำกันจริงๆและสถานที่ที่ท่านจะได้ก็ไม่ใช่ป่าชัดไม่ใช่ป่าสงัด ผู้ที่อยู่ในป่าชัดผู้ที่อยู่ในป่าสงัดนั่นก็มีความจำเป็นเหมือนกันสำหรับคนที่ปฏิบัติในเบื้องต้น แต่นักปฏิบัติที่ได้จริงๆแล้วอยู่ในป่าชัดอยู่ในป่าสงัดดีแล้วเขาต้องกลับมาสู้กับคน ต้องกลับมาสู้กับเสียง กลับมาสู้กับกิจการงานที่เราทำเป็นประจำ ถ้าหากว่าเรามีความเหน็ดเหนื่อยกับการงานที่มีการทำประจำ หรือว่ามีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องการงานเราทำไม่ได้นี่แสดงว่าจิตของเรายังไม่ทรงตัวอย่างนี้เขายังไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงกสิณ ต้องจำให้ดี นี่ตอนนี้จิตเราเมื่อเข้าปฐมฌานเข้ามาถึง เสียงอะไรจะมาก็ตาม เรื่องเสียงไม่มีความสำคัญ เป็นเรื่องเล็กการเวลาก็ไม่มีความสำคัญ สามารถจะทำเมื่อไรก็ได้บทอุจจาระจะตาย ไอ้บทอุจจาระนี่มันหนักแต่สามารถจะจับภาพกสิณได้ทันที เจ็บปวดเมื่อจะตายวิ่งหนีสัตว์ร้ายเหนื่อยแต่สามารถจะทรงภาพกสิณได้ทันที นี่ความคล่องตัวอย่างนี้เขาฝึกกันเพื่ออภิญญาสมาบัติ แต่ถ้าว่าอภิญญาสมาบัติต้องคล่องในกสิณทั้ง10นี่เราเอาหนึ่งเท่านั้น เพราะอภิญญาสมาบัติก็ฝึกยากกว่านี้มาก เราวิ่งวิ่งอยู่นี่สามารถจับกสิณได้ทันทีทรงฌานได้ตามลำดับ เป็นนั้นว่าตอนนี้เป็นปฐมฌานไม่รำคาญในเสียง สำหรับองค์แห่งปฐมฌานนี้ท่านกล่าวว่ามีองค์5ประการคือมีอารมณ์เนี่ย5ประการด้วยกัน ได้กันหนึ่ง วิตก สองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกคตา วิตกหมายถึงการนึก ตัวอารมณ์นึกที่จับภาพกสิณอารมณ์ที่ทรงกสิณ วิจารใคร่ครวญอยู่ว่ากสิณที่เราทรงได้อยู่เวลานี้มันแจ่มใสตามเดิมไหม เราสามารถเอาจิตเข้ามาควบคุมอารมณ์ได้ตามอัธยาศัยตามที่ต้องการเมื่ออย่างสมัยก่อนๆหรือเปล่า นี่เป็นวิจาร ปีติมีความเอิบอิ่มใจ มีจิตใจชุ่มชื่นไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะทรงกสิณ สุขมีอารมณ์สุขเยือกเย็นสุขนี้พรรณนาไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าจะพรรณนาแบบไหนให้มันครบถ้วน ตามที่อาการทรงอยู่มันสุขจริงๆสุขบอกไม่ถูก สุขมีความเยือกเย็นหรรษาเรียกว่าในชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราไม่เคยปรากฏมาเลย เอกคตามีอารมณ์ทรงตัวเป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่สอดสายไปอยู่ในอารมณ์อื่นนอกจากอารมณ์ที่คุมกสิณเท่านั้น มีปฐมฌานมีองค์5อย่าง เมื่อเราฝึกไปฝึกไปจิตใจมันก็ดีขึ้นตามลำดับนี่เข้าทุติยฌานฌานที่สอง สำหรับฌานที่สองนี่ตัดวิตกวิจารคือตัวนึกตัวใคร่ครวญเสีย จับภาพจิตกสิณเกิดภาพทันทีมีความแจ่มใสยิ่งขึ้น สวยสดงดงามแพรวพราวมากขึ้น อารมณ์นึกอารมณ์ใคร่ครวญมันมีความจิตอิ่มทรงตัวทันที อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สอง สำหรับฌานที่สองนี้ มีความทรงตัวดีมาก กสิณมีความผ่องใสดีเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็ภาพกสิณแพรวพราวจิตใจชุ่มชื่นเอิบอิ่ม ความวุ่นวายไม่มีเลย เนี่ยความวุ่นวายเรื่องกระแสเสียงแสงสีใดๆก็ตามไม่มี จิตมีอารมณ์ความเป็นความสุขมีอารมณ์เป็นความสุข แล้วก็มีการทรงตัว ไม่ได้อารมณ์นึก อารมณ์คิดไม่มีในตอนนั้นมีการทรงตัวเฉยๆมีความอิ่มเอิบ ภาพกสิณดีขึ้นกำลังใจสบายกว่า นี่เป็นอาการของฌานที่สอง มาถึงสภาวะของฌานที่สามเมื่อจิตทำดีเรื่อยๆไป อย่าไปเร่งรัด ทรงได้ระดับไหนรักษาใจสบายๆอย่าให้มีตัวอยากเกิดขึ้น จงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กล่าวว่า ส่วนสุดสองอย่างท่านทั้งหลายจงอย่าเข้าไปแตะต้อง นั่นก็คือหนึ่งอัตตกิลมัฏฐานุโยคการทรมานตนให้ลำบากเปล่า ใช้อารมณ์เครียดเกินไป เรียกว่าเร่งรัดเกินไป ทำเวลาเดียวไม่พอเอาสองเวลาสามเวลานี่ไม่ว่า แต่ถ้าว่าเวลาหนึ่งหนึ่งอย่าให้มันมากนัก ต้องมีการพักผ่อน และก็ทำได้ทุกอิริยาบถ จะนั่งอยู่ก็สามารถทรงได้ตามนั้น จะยืนอยู่ก็สามารถทรงได้สม่ำเสมอกันจะเดินหรือจะนอนทำได้เท่ากันหมด อิริยาบถทั้งสี่นี้ให้ทรงสมาธิทรงภาพกสิณได้เหมือนกันให้หมด หลับตาอยู่ลืมตาอยู่ทำได้เหมือนกันหมด นี่ก็ไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดทำได้เหมือนกัน ในการอย่างนี้มีความสำคัญ เมื่อจิตมีความสุขหันษามีการทรงตัวดีขึ้นจิตก็ก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สามเอง ตอนนี้บอกแล้วนี่บอกว่าลงทางลาดยางแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าจิตเป็นเข้ามาถึงปฐมฌานแล้วก็สบาย ในเมื่อจิตยังว้าวุ่นอยู่ในขณะเรียกขั้นคณิกาสมาธิอุปจารสมาธิตอนนี้น่ะเสียเวลามาก เพราะว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์เดิม เหมือนกับพื้นที่มันเป็นป่าอยู่เราจะทำไร่ทำนา ไปตัดต้นไม้ลงทีละต้น แล้วก็ทอนต้นไม้จากต้นใหญ่ๆเป็นท่อนเล็กๆจะลากเอาไปทิ้งในที่อื่นลองคิดดูว่ามันมีความลำบากยากแค้นเพียงใด ตัดต้นรากต้นรากกิ่งไปทิ้งแล้วก็ต้องมาขุดต่อ จะทิ้งไปแล้วขุดขึ้นมาได้แล้วก็ต้องลากต่อไปทิ้ง กว่าจะได้พื้นนาแต่ละไร่ต้องใช้กำลังแรงงานเท่าไหร่ มันเหน็ดเหนื่อยมีความลำบากยากแค้นเพียงใดข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ก็เหมือนกับการฝึกกสิณก็เช่นเดียวกัน ระยะเริ่มต้นมันก็แสนจะลำบากเพราะเราเริ่มเข้าถึงปฐมฌานเหมือนกับนาที่เริ่มขุดต้นไม้ไปหมดแล้ว ไม่มีหลักไม่มีตอเพียงแค่ปรับพื้นที่ยกคันนาก็เป็นของไม่ยาก ตอนนี้จิตเมื่อทรงฌานที่สองได้เป็นปกติ เมื่อทรงได้แค่ไหนเราพอใจแค่นั้น อย่าเบียดเบียนจิตอย่าเบียดเบียนกายมันจะเกิดโรค มันจะเกิดเป็นโรคประสาทจะบ้าจะหลังเพราะการปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยอาตมาไม่รับรอง เพราะแนวทางที่จะบ้าเนี่ยบอกให้หลีกอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มีการพักผ่อนแบบสบายๆอย่าให้เครื่องใยเครียดเกินไป ทำได้วันละหลายหลายครั้งคือทำแบบกระจุ๋มกระจิ๋มทำเล็กทำน้อย ครั้งละ5 นาที10 นาที20 นาที30 นาทีตามเวลาที่จะกำหนด หรือว่าเอามากไม่ได้กำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อน เพื่อนเราหยุดคุยแต่เพื่อนกำลังคุยรับฟังคำคุยของเพื่อนคำพูดของเพื่อน เราก็สามารถจะจับกสิณขึ้นมาแป๊บหนึ่งในขณะเดียวกันนั่นเอง สามารถทำได้ทันทีและก็ไม่เสียเวลาที่ในการฟังเพื่อนรู้เรื่องของเพื่อนด้วย ได้ภาพกสิณไปในตัวเสร็จ อย่างนี้ควรจะทำไว้เป็นปกติเพราะว่าการเจริญกสิณเพื่อสมาบัติ8เพื่อการเป็นการทรงปฏิสัมภิทาญาณ เราจะได้รู้อะไรว่าเรื่องที่เขาคุยให้เราฟังนี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริง มันจับกันไปในตัวเสร็จ เขาบิดเบือนความจริงของเราหรือเปล่าและบิดเบือนความจริงจากเรื่องที่เขามาบอกเล่าหรือเปล่า ถ้าหากว่าเขาบิดเบือนเราก็รู้ว่าบิดเบือน เขาพูดตามความเป็นจริงเราก็รู้ว่าพูดตามความเป็นจริง แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเรารู้ว่าเขาบิดเบือนเราก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เสีย ค่าอะไรไปถ้าเราให้ตกลงเรื่องที่สำคัญก็บอกว่ายังไม่พร้อม เพียงแค่นี้อย่าไปค้านเขาทันทีทันใดมันจะมีภัยสำหรับตัวไม่มีความจำเป็น เราหาทางหลีกเลี่ยงในแบบสบายว่าถ้าเราไม่พร้อมที่อย่างใครจะมาบังคับ ถ้าเขาเขินบังคับเราเราก็ชี้เหตุผลว่าไอ้เรื่องที่พูดนี่มันไม่จริง คนที่เขาบอกเขาเล่าเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่ทราบมาก่อนแล้ว แต่ว่าดีคุณรับฟังแล้วก็บอกมานี่มันเคลื่อนคลาดจากความเป็นจริงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมาโกหก คุณไม่ได้เสแสร้งแกล้งมาแกล้งกล่าวถ้าเป็นเรื่องจริง ว่าผิดพลาดไป แต่ความจริงข่าวที่คุณรับมาเนี่ยมันเคลื่อนคลาด เราหาทางออกแบบนี้ซึ่งไม่ทำให้เขาเสียเราก็ไม่เสียประโยชน์เขาก็ไม่เสียหายไม่เสียชื่อเสียเสียง แต่ทั้งๆที่เขาตั้งหน้าตั้งตามาจะโกหกเราเขาก็ยังมีความภูมิใจคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดมาจากที่อื่นแล้ว นี่ประโยชน์ในการที่ใช้สมาธิในขณะที่กำลังคุยกันมีประโยชน์อย่างนี้ ต่อไปก็มาคุยกันถึงฌานที่สาม เมื่อจิตมีกำลังทรงตัวดีขึ้นก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สาม ฌานที่สามนี่มีองค์สองคือตัดปีติหายไป เหลือแต่สุขกับเอกคตา ตอนนี้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่าสังเกตลมหายใจเขาออกไปด้วย พอจิตเริ่มเข้าถึงฌานที่หนึ่งลมหายใจเขาออกรู้สึกว่าเบาตัวลง แต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่มากแต่ว่ามันเบาลง พอเริ่มถึงฌานที่สองตัวก็เบาลงมาก คนที่เจริญสมาธิจิตจะเป็นกสิณและไม่กสิณก็ตาม ถ้าเข้าสู่ระดับนี้แล้วผิวพรรณจะมีอาการผ่องใส ผิวพรรณจะมีอาการทรงตัวดี นี่เป็นส่วนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะสนใจ <coughs> ตั้งนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจมีแต่ความชุ่มชื่นอารมณ์เครียดภายในจิตไม่มี เมื่อถอนตัวมาจากฌานแล้วใจก็เป็นสุข ความวุ่นวายของจิตมีน้อย เรื่องมโหโทโส เรื่องความรักความโลภความโกรธความหลง <coughs> ดูมันว่ามันจะหมดไป มันจะเกือบจะไม่มีอะไรปรากฏขึ้นจิตมีความรักอย่างเดียวคืออารมณ์สมาธิหรือว่าภาพกสิณ ตอนนี้ก็ต้องระวังกันหน่อย เพราะมีมากท่านในกันที่ได้ฌานสมาบัติ แต่ว่ามีความเข้าใจว่าตัวเป็นพระอริยเจ้า ต้องระวังระวังให้ดี อันนี้ต้องระมัดระวังกันให้มาก จงมีความรู้สึกว่าระดับที่เราสามทำนี่เป็นฌานโลกี แต่ว่าอารมณ์มันหนักแน่นมาก อารมณ์มันทรงตัวมีอาการมัดจิตจิตมันทรงตัวหนักแน่นรู้สึกว่าเหมือนกับเรามี วัตถุก้อนใหญ่ๆเข้ามาทับไว้แล้วมากอดไว้จิตมันไม่อยากจะเคลื่อนไหว อาการอย่างนี้เป็นอาจารย์ของฌานโลกีถ้าฌานโลกุตระได้วิปัสสนาญาณควบ เป็นพระอริยเจ้าอารมณ์หนักไม่มีมีแต่อารมณ์เบา มีแต่อารมณ์โปร่ง การสมาธิแบบนี้ที่ท่านบอกว่าเหมือนกับไอหินมาทับหญ้า หิน ที่ถ้ามันจะขึ้นมีขึ้นมา ถ้าหญ้าที่มันจะขึ้นมาได้เราหินทับไว้ก็ไม่ถือว่าหญ้าตาย เป็นหญ้าถูกทับเพราะอาศัยความหนักของหิน ข้อนี้มีประมาณชั้นใดกิเลสรากเหง้าของกิเลสสามประการ คือโลภะโทสะโมหะหรือว่าราคะโทสะโมหะ อาการดังสารนี่มันจะถูกกดเกือบไม่มีความรู้สึก ตอนนี้แหละที่บรรดาพระก็ดีหรือว่าชาวบ้านคนดีที่เราเรียกกันว่าพระโยคาวจร ผู้ปฏิบัติตนเข้าถึงระยะนี้มีความรู้สึกว่าตัวท่านเองเป็นพระอริยเจ้า แต่ถ้ามีความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็โปรดทราบ เรายังไม่เป็นพระอริยเจ้า เพราะว่าพระอริยเจ้านี่เขาไม่มีอารมณ์ฟูมีแต่อารมณ์สงัด อารมณ์ฟุ้งไม่มีการโอ้อวดจะมีในระยะนี้เป็นสำคัญ ระยะที่ทรง ที่เรียกว่าทรงฌานโลกี แต่ที่พูดวันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททราบจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ และจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าตามที่เขาเล่าลือกัน จงมีความรู้สึกไว้ว่าคำสอนนี้เอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมสอน เราเก็บคำอธิบายจากครูบาอาจารย์บ้าง เก็บผลที่จะเพิ่งได้รับและการที่จะปรากฏขึ้น ได้มาจากท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงบ้าง เท่านี้ มีความรู้สึกอย่างนี้ อย่าไปรู้สึกว่าอาตมาเป็นผู้วิเศษ จะมีความรู้สึกว่าอาตมาก็มีสภาพเช่นเดียวกับท่าน เป็นคนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันต้องกินต้องนุ่งผ้าห่มผ้าอาบน้ำเหมือนกัน ร่างกายก็มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน และมีงานที่จะต้องทำวุ่นวายเหมือนกับท่าน เป็นอันว่าอาตมาไม่ใช่ดีกว่าท่าน อาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษวิโส อาตมาเป็นคนธรรมดาอย่างท่าน หรือที่ไม่ดีก็ผิดธรรมดาไปนิดเพราะพูดมากคล้ายคนบ้า อาจจะผิดธรรมดาจากท่านไปหน่อยหนึ่ง นี่เหลือเวลาอีก2 นาทีก็มาพูดกันถึงฌานที่สาม ฌานที่สามเมื่อตัดวิตกตัดสุขไปสั้นได้ขอโทษตัดปีติสั้นได้แล้วสุขกับเอกคตา ตอนนี้ภาพกสิณจะแจ่มใส ใจจะทรงตัว อาการของทาง ลมให้ใจเข้าออกรู้สึกว่าเบามาก มีการสัมผัสน้อยๆจิตทรงตัวมากหูได้ยินเสียงภายนอกแว่วน้อยๆแม้แต่เสียงขยายเสียงก็ได้ยินเบามาก ตอนนี้ท่านกล่าวว่าจิตแยกจากกายห่างออกมา สำหรับทางกายที่จะเพิ่งสังเกต ก็มีอาการเครียดเหมือนกับนั่งเหมือนกับนั่งตึงเป้งนั่งนอนยืนเดินเหมือนกัน เหมือนกับใครเขาเอาอะไรมามัดหรือมารัดไว้จนตึง ความจริงอาการกายเป็นปกติถ้านั่นเป็นอารมณ์ของใจที่มันมีความรู้สึกขึ้น เพราะว่าจิตมีการทรงตัวในด้านสมาธิมาก ภาพกสิณก็มีสภาพแจ่มใสแพรวพราว ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท การเคลื่อนการไหวใดๆทั้งหมดมันไม่อยากจะมีขึ้นสักนิดหนึ่ง เนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่เก็บปากมากที่สุด ที่ท่านนั้นหลายเคยพบพระและนักปฏิบัติท่านไม่อยากจะพูด ก็เพราะจิตทรงเขาอยู่ตั้งระดับนี้ขึ้นไปถึงฌานที่สี่ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นจิตมันทรงถึงแม้ว่าจะคลายถอนจากอารมณ์จากกสิณเดิมมาแล้ว คลายมาสู่อารมณ์ปกติอารมณ์ฌานตอนนี้มันก็ยังเกาะจิต อย่างเลวที่สุดมันก็ตั้งอยู่ในอุปจารนิมิตชั้นสูง อารมณ์มันทรงตัวแบบสบายๆการคลายจากอารมณ์ของสมาธิไม่มี ตอนนี้นั่นเองจึงได้เก็บปากเก็บเสียงกันมากนักแต่ความจริงคนทุกคนไม่อยากจะเก็บ แต่กำลังสมาธิที่มันดีถึงระดับเกือบจะสูงสุดนี่มันเก็บตัวของมันเอง สำหรับวันนี้ท่านพุทธบริษัท มองดูเวลาที่สำหรับจะแนะนำกันก็หมดเสียแล้วก็ขอลาก่อน โปรดได้รับฟังต่อไปในโอกาสหน้าขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี